ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูจัดเต็มคาด 11 ตัวจริงฟัดไบรตัน แม็กควาย ไมนูคืนสนามศึก FA ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมชั่วคราวของดาร์เรน เฟล็ทเชอร์ เตรียมส่งแฮร์รี่ แม็กควายและคอบบี้ไมนูกลับมาเป็นตัวจริงดวลไบรตันในศึก FA คัพรอบ 3 โดยเบนจามิน เชสโก้ที่กด 2 เม็ดเกมล่าสุดพร้อมล่าตะข่ายต่อเนื่องจากเอ็มเบโมยังติดภารกิจทีมชาติ แมนยูไนเต็ดในกำมือของดาร์เรน เฟล็ทเชอร์กุนซือขัดตาทัพจะได้กลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของไบรตันในการฟาดแข้งศึก FA คัพรอบ 3 วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม หลังจากเกมแรกนายใหญ่ชุด U21 ทำได้แค่พาทีมออกไปเสมอกับเบอร์ลี่ 2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ แม้จะถูกเดอะคลาเลตทีมรองบ๊วยแบ่งแต้มอย่างน่าผิดหวัง แต่เรื่องที่น่าชื่นใจแทนแฟนบอลผีแดงคือเบนจามิน เชสโก้กองหน้าร่างยักษ์โชว์ฟอร์มเด็ดตาบันได้ 2 ประตู และจะเป็นตัวความหวังของทีมในการหักปีกนกนางนวลเพื่อพาทีมผ่านเข้ารอบต่อไป ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนไม่มีคลีนชีทในเกมเยือนอีกตามเคยแต่ไม่อาจโทษอะไรได้ในเมื่อแผงหลังของทีมยังก่อความผิดพลาดอย่างเสมอต้นเสมอปลาย กองหลังเดียโก้ ดาโล แฮร์รี่ แม็กควาย ลิซานโดร มาร์ติเนซ ลุค ชอว์ นัดบูกับเบอร์ลี่ไอเดน เฮฟเว่นทำให้ทีมเสียประตูก่อนแม้จะไม่ได้เจตนาสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองแต่เกมนี้เชื่อว่าเฟลตเชอร์จะหันมาใช้อดีตกัปตันอย่างแม็กควายที่หายเจ็บแล้วและนั่งในซุ้มเฉยๆนัดก่อนลงเล่นเป็นตัวจริงแทน นอกนั้นอีก 3 ตำแหน่งจะยังเป็นโผเดิมโดยเฉพาะแบ็คขวาซึ่งดาโลไม่มีคู่แข่งเนื่องจากนุแซมาซาอุยยังติดภารกิจรับใช้ทีมชาติโมร็อกโก กองกลางคอบบี้ไมนูบรูโน่ แฟร์นันด์ กาเซมิโร่ ไมนูได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองนัดก่อนหลังหายเจ็บและแม้จะทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ในฐานะนักเตะอะคาเดมี่เชื่อว่าเกมนี้เขาจะได้ออกสตาร์ทหลังจากรูเบน อโมริมพ้นไปจากสโมสรแล้วสำหรับกาเซมิโร่และแฟร์นันยังเป็นกำลังหลักในแดนกลางที่ดีที่สุดในทีมชุดนี้ กองหน้ามาจุดคุนย่าเบนจามิน เชสโก แพทริค ดอร์กู แม้จะได้เมสัน เมาท์หายเจ็บลงเล่นเป็นตัวสำรองได้ในเกมที่แล้วแต่อดีตดาวเตะเชลซีจะต้องนั่งข้างสนามต่ออีกเกมเช่นเดียวกับโจชัวเซิร์กซี และที่แน่ๆเชสโก้จะได้ออกสตาร์ทเพื่อเพิ่มพูนความมั่นใจในการทะลวงประตูต่อโดยที่ดอกูกับคุนย่าจะคอยสนับสนุนเหมือนเมื่อกลางสัปดาห์เนื่องจากไบอัน เอมเบโมจะยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหลังจากแคเมรูนเพิ่งกระเด็นออกจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น FA คัพคนละเรื่อง เกร็ดก่อนเกมแมนยูเปิดบ้านดวลไบรตันศึก FA คัพรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมรับมือไบรตันที่ฟอร์มลีกจัดจ้าน แต่สถิติในบอลถ้วยสวนทางชัด ทั้ง Head to Head FA คัพแนวโน้มไม่ตกรอบเร็ว และเกร็ดน่าสนใจก่อนเตะวันอาทิตย์นี้ สุดสัปดาห์นี้เกมฟุตบอลอังกฤษเน้นไปที่รายการ FA คัพซึ่งหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจคือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ และเราจะมาพูดถึงเกร็ดของคู่นี้กัน FA คัพสวนทางในลีกสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วนั้นไบรตันถือเป็นตัวแสบของพวกเขาในพักหลังกับการเล่นพรีเมียร์ลีกเพราะว่านกนางนวลบุกไปชนะถึงโอลด์แทฟฟอร์ดได้เป็นจำนวน 3 หนจาก 4 เกมหลังสุด แถมยังยิงได้ 10 ประตูด้วย อย่างไรก็ตามหากวัดเฉพาะในถ้วย FA คัพแล้วนั้นมีอยู่ 6 ฤดูกาลที่แมนยูไนเต็ดเคยเจอกับไบรตันและทีมสีแดงของเมืองแมนเชสเตอร์ได้เฮทั้งหมด โดยมี 2 ครั้งที่พิเศษหน่อยนั่นคือฤดูกาล 1980 ถึง 1981 ที่ต้องไปเล่นกันต่อในนัดรีเพลย์ของรอบ 3 และซีซั่น 1982 ถึง 1983 ที่ต้องดวลนัดรีเพลย์ในรอบชิงชนะเลิศ เรื่องดังกล่าวส่งผลให้แมนเต็ดคือทีมที่เอาชนะไบรตันในรายการนี้ได้มากที่สุด โดยครั้งล่าสุดคือรอบรองชนะเลิศของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่เสมอกัน 0-0 ในช่วงเวลาปกติ ก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะชนะในช่วงดวลจุดโทษที่สนามเวมบลีย์ ไม่ค่อยตกรอบเร็วทั้งคู่ 40 ครั้งหลังสุดที่แมนยูไนเต็ดลงเล่นรอบ 3 ของศึก FA ครับ มีเพียง 2 ครั้งเท่านั้นที่พวกเขาจอดป้ายอย่างรวดเร็วตั้งแต่รอบนี้ นั่นคือปี 2010 ที่ตกรอบจากน้ำมือของลีดยูไนเต็ดและจากการเสียท่าให้สวอนซีซิตี้ในอีกราว 4 ปีต่อมา อย่างไรก็ตามไบรตันก็ตกรอบเพียง 2 หนจากการเล่นรอบ 3 ของ FA ครับในช่วง 16 ซีซั่นที่ผ่านมาโดย 2 ครั้งที่พวกเขาอดไปต่อคือปี 2016 ที่โดนเฮาซิตี้เขี่ยตกรอบ และอีก 4 ปีให้หลังจากฝีมือของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ คุนย่าลุ้นตามรอย 4 เกมหลังสุดที่มาดูดคุนย่าลงเล่นเกม FA คัพให้กับวูฟเขาทำประตูได้ครบทุกนัด ซึ่งหากนับตั้งแต่ปี 1993 เป็นต้นมา มันเคยมีนักเตะจากทีมระดับพรีเมียร์ลีกแค่ 4 คน ที่ยิงในเกม FA คัพได้ 5 นัดติดต่อกัน ประกอบด้วยมาร์คโอเวอร์มาส ดาเรนเบน เวนรูนี่ และโรเมลู ลูกากู โดยรายหลังสุดเคยทำได้ 2 ช่วง ไบรตันตายยาก หากนับเฉพาะการเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไบรตันเคยตามหลังคู่แข่งบ่อยมากๆ แต่พวกเขาก็ฮึดสู้จนเก็บแต้มจากเกมที่เคยตามหลังคู่แข่งได้ถึง 13 คะแนน ซึ่งในพรีเมียร์ลีกมีเพียงแอสตันวิลล่าที่พลิกสถานการณ์แบบนั้นกลับมาเก็บแต้มได้บ่อยกว่าพวกเขา จากการที่วิลล่าทำไป 18 แต้ม ตัวท็อปเลยนะ เนฟขอเลือกอันเช่นั่งกุนซือใหม่ผี แกรี่เนวิลได้ยกให้คาร์โลอันเชลติเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไป หลังจากปลดลูเบน อาโมริมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดอยู่ในระหว่างการเจรจากับโอเลกุน่าโซชาและไมเคิลคาริกเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวจนถึงสิ้นฤดูกาล ทางด้านรอยคีนได้เลือกเอ็ดดี้ฮาวเป็นตัวเลือกที่เขาต้องการให้เป็นผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปของยูไนเต็ดแล้วแต่เนวิลเชื่อว่าอันเชลติซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติบราซิลคือชื่อที่โดดเด่นที่สุด ตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดสำหรับผมคือคาร์โลอันเชลติแม้ว่านั่นอาจหมายถึงการต้องรอเข้าไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมหากบราซิลเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกเนวิลกล่าวในรายการ The Overlap ไม่มีใครที่ทำได้ตรงตามที่กล่าวมาทั้งหมดได้ใกล้เคียงเท่าเขาอีกแล้วน่าเสียดายที่สโมสรได้พบกับคาร์โลช้าเกินไปก่อนที่เซอร์อเล็กจะเกษียณในปี 2013 และเราอาจจะย่นระยะเวลาของกระบวนการทั้งหมดนี้และเริ่มต้นกับเขาตั้งแต่ต้นได้แต่ในเวลานั้นเขากำลังจะตกลงไปคุมทีมเรอัลมาดริดหนแรกดังนั้นสิ่งที่อาจจะเป็นการแต่งตั้งที่สมบูรณ์แบบจึงไม่เกิดขึ้นนอกเหนือจากอันเชลติแล้ว2คนต่อไปในรายชื่อที่ผมพิจารณาคือโทมัสทูเคิลและเอ็ดดี้ฮาวซึ่งเป็นชื่อที่รอยคีนเสนอมาและเป็นหนึ่งในชื่อที่แอชเวิร์ธเสนอไว้ในปี 2024 นี่คือ2แคนดิเดตที่รู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและทั้งคู่ต่างก็มีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกฮาวเองก็มีถ้วยรางวัลสำคัญติดตัวแล้วเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าทูเคิลเหนือกว่าในแง่ของประสบการณ์และคุณภาพของถ้วยรางวัลที่เขาคว้ามาได้โดยมีแชมเปี้ยนลีกบุนเดสลีกาและลีกเอิงเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เขายังเคยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเขาอาจจะเล่นระบบกองหลัง3คนได้ด้วยในบางครั้งแต่เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ของแมนยูไนเต็ดได้และยังเล่นระบบกองหลัง4คนกับทีมชาติอังกฤษด้วย สิ่งที่แน่นอนคือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรไม่ว่าสโมสรจะเคยมีปัญหาในอดีตอย่างไรและไม่ว่าภารกิจจะดูยากลำบากแค่ไหนผู้จัดการทีมคนไหนก็คงตื่นเต้นที่จะรับข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าปัจจุบันจะล้มเหลวในสนามแต่ในที่สุดแล้วความสำเร็จจะกลับมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดแต่หลายอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าและการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ ไม่ใช่กบเลือกนายวิเคราะห์แมนยูถ้าอยู่ในมือชาบี้เอร์นันเดสขอขอบคุณบทความจากบอบูเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1. ชาบี้เอร์นันเดสคือหนึ่งในตัวเต็งที่อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดแถมเด็กผีจำนวนหนึ่งแสดงท่าทีว่าอยากจะเอานะซะด้วยถ้าว่ากันด้วยเรื่องคุณสมบัติอดีตกุนซือของบาร์ซ่าผู้นี้ก็มีคุณสมบัติมากพอที่จะเข้ามาเป็นนายใหญ่ในโรงพยาบาลบ้าแห่งนี้นะครับ บารมีในฐานะผู้เล่นมากพอที่ลูกทีมจะเลื่อมใสอายุไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป เหมาะกับการสร้างทีมในระยะยาว วิธีการเล่นก็สวยงามและสร้างสรรค์ รวมถึงให้โอกาสดาวรุ่ง แถมเคยมีความสำเร็จในฐานะโค้ชมารับประกันคุณภาพ ต่อเมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียดดูเหมือนว่ากุนซือวัย 45 กะรัตผู้นี้จะไม่ค่อยเหมาะกับการกุมบังเหียนปีศาจแดงสักเท่าไหร่ 2. ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในสไตล์การเล่นของชาบี้ เอร์นันเดส ด้วยความที่ถือกำเนิดจากแหล่งเพาะพันธุ์มนุษย์ต่างดาวอย่างลามาเซีย อีกทั้งเคยเป็นหนึ่งในผู้เล่นบาร์ซ่าชุดเหนือดุจเทวดา จากการทำงานของเป๊ป กวาดิโอลา แน่นอนว่าเขาย่อมหลงไหลในฟุตบอลแบบ control โดยยึดหลัก 3P ในการทำทีม P1 Pressing บีบสูงและพุ่งเข้ากดดัน P2 Position ตำแหน่งการเล่น P3 Possession การครอบครองบอล พูดง่ายๆว่าทำทีมให้เล่นเหมือนตอนที่เขายังเป็นมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนานั่นแหละ 3. ปัญหาคือแมนยูไนเต็ดชุดปัจจุบันที่ยังต่อบอลกันขาดเกินๆและตะกุกตะกักย่อมเล่นบอลในสไตล์ที่ชาบี้จะนำมาติดตั้งไม่ได้ง่ายๆหรอก 4. สมมุติว่าแมนยูไนเต็ดแต่งตั้งให้เขาเป็นเฮดโค้ชมันคงต้องใช้เวลาในการสร้างทีมใหม่และหาผู้เล่นใหม่ให้ตรงตามระบบอีกหลายตลาด 5. คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่มันตกลงมึงจะเอายังไงแต่นี่ไม่ใช่กบเลือกนายนะครับกรุณาฟังให้ละเอียดขอโทษ แล้วตัวตนของแมนเต็ดคืออะไรก็ปีศาจแดงที่เอามาทำเป็นตราสโมสรอันได้รับมาจากฉายา Red Devil ในยุคของแมตต์บัสบี้นี่แหละตัวตนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ